พอกูจะตายอีกแล้ว
เอ้ยสวัสดีครับ สวัสดีครับชิ คือแบบช่วงนี้ชอบเล่นถุง ถุงอันนี้นะทุกคนอย่าคิดไปไกลถุงก๊อบแก๊บ ถุงใส่แกง เดี๋ยวนี้ชอบเล่นมากเลย แล้วก็ชอบเห่า คือเวลาเขาเห่าอ่ะ เสียงแหลมมาก คือเสียงแหลมแบบแหลมมาก เสียงแหลมมาก อืม คือเมื่อวานจับอาบน้ำ คือแบบร้องลั่นห้องน้ำเลยทุกคน คือแบบอาบน้ำเป็นครั้งแรก ร้องลั่นห้องน้ำเลยจ้า คือแบบร้องแบบ <laughs> แบบไม่อยากอาบต่อแล้วอะแบบหมายถึงว่าเราไม่อยากอาบให้ต่อแล้วอะ คือแบบเวลาคนมาเขาเห่าดังมาก เห่าแบบเหมือนกรี๊ดอะทุกคน เหมือนเหมือนคนกรี๊ดอะ ตะตะครับ นี่ ฟันก็ขึ้นแล้ว เริ่มขึ้นแล้ว ตาครับ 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 อยู่ในถุงอีกแล้วเออทุกคนเราจะเอาถุงออก ดูนี่ก่อน ดูนี่ก่อน หนักมาก อุ้ย มาได้ มาได้ หนักมาก โอเคทุกคน วันนี้รู้สึกว่า จะไปกัดกับหมาแล้วนะคะทุกคนก็โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวปายจะมาทำคลิปปายนะคะ คลิปต่อไปจะเป็นคลิปปายแล้วนะคะ ไม่เป็นคลิปหมาแล้ว คลิปหมาจะเอามาลง ครั้งละ ทีละครั้ง ทีละครั้งอะไรอย่างงี้ โอเค บ๊ายบายก่อน ตาตา บ๊ายบายก่อน บายก่อน บ๊ายบาย เอามือปิดกล้องด้วย เออ เอามือปิดกล้องด้วย เจ้า